ไปดูความเคลื่อนไหวของนักท่องเที่ยวทั้งในแล้วก็ต่างจังหวัดค่ะ ต่างหลั่งไหลนะคะ ไปพิสูจน์ความแข็งแรงของบัวกระด้ง ด้วยการไปยืนบนใบบัวที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนะคะคุณผู้ชมนี่นะไปดูกันนะคะว่าสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้เนี่ยจะอยู่พิกัดไหนค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือบททดสอบความกล้านะคะที่ทำให้เราเนี่ยลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าใบบัวกระด้งยักษ์หรือว่าบัววิกตอเรียจะแข็งแรงสามารถยืนบนใบบัวได้จริงๆหรือเปล่าก็กลายเป็นไฮไลท์ดึงดูดนักท่องเที่ยวของสวนบัวอมรรัตน์พิกัดอยู่ที่ตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยนะ ซึ่งที่นี่เขาก็จะมีกฎกติกานะคะว่าจะให้นักท่องเที่ยวที่มีน้ำหนักไม่เกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมขึ้นไปยืนบนใบบัววิกตอเรียเพื่อถ่ายภาพเช็คอินท่ามกลางใบบัวที่กำลังเบ่งบานอย่างสวยสดงดงามแบบนี้นี่แหละค่ะ โดยมีนายธรรมรงค์สิริพัฒนาเป็นเจ้าของสวนนะคะก็มายืนคอยดูแลนะคะแล้วก็มาอธิบายให้ความรู้เกี่ยวกับบัวกระด้งยักษ์นะคะว่า บัวกระด้งขนาดยังไม่ถึงสองเมตรซึ่งเป็นขนาดที่เจริญเติบโตเต็มที่สามารถรับน้ำหนักได้มากถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคะเจ้าของสวนคุณธรรมรงค์เนี่ยก็มากำกับอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยยืนบนใบบัวได้อย่างถูกต้องแบบนี้ค่ะแต่เพื่อความปลอดภัยคุณผู้ชม ก็ต้องมีการจำกัดน้ำหนักผู้ที่จะลงไปถ่ายรูปในใบบัวกระด้งนะคะและถ้ามีใบบัวที่มีขนาดใหญ่สองเมตรเนี่ยก็จะให้ผู้ที่มีน้ำหนักไม่เกินเก้าสิบกิโลกรัมขึ้นไปยืนบนใบบัวได้นะคะ นายธรรมรงค์เจ้าของสวนยังบอกด้วยนะคะว่านอกจากเปิดให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วปัจจุบันรายได้หลักของสวนก็คือการเพาะพันธุ์บัววิกตอเรียหรือว่าบัวกระด้งที่เราเห็นอยู่นี่แหละค่ะส่งขายไปให้ลูกค้าทั่วประเทศในราคาต้นละห้าร้อยบาทเลยทีเดียวค่ะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะใครอยากจะไปพิสูจน์ความแข็งแรงของบัวกระด้งด้วยการไปยืนบนใบบัวที่กำลังลอยอยู่บนผิวน้ำแบบนี้แล้วก็ไปถ่ายภาพกันแบบนี้นะคะก็ไปกันได้นะคะที่นี่เขาเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายาวไปจนถึงหกโมงเย็นคิดค่าเข้าชมคนละสิบบาทนะคะส่วนผู้ที่ต้องการขึ้นไปยืนบนใบบัวคุณผู้ชมขาผู้ใหญ่คิดค่าบริการคนละหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าเป็นเด็กนะคะคิดคนละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะน่าจะไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ไปพิสูจน์ความแข็งแรงของใบบัวกันนะคะคุณผู้ชมก็ลองไปกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ